คุณลุงโต๊ดสวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานวันนี้มาจัดเมนู สามชั้นนะครับ สไตล์แบบเกาหลีเกาหลีนะ ย่างย่างก่อน ย่างในกระทะครับง่ายๆเลย ดูครับเหลืองๆน่ารับทานมาก น้ำจิ้มก็ ใช้โกชูจังครับผมเนี่ยครับ ใช้ง่ายๆเลยทำ ละลายน้ำปรุงรสตามชอบ ไม่ต้องวุ่นวายเยอะแยะครับผม กินง่ายๆ กินกับผักเยอะๆนี่ครับดูดูดู ไก่อันนี้ไก่ ไก่ทอดเกาหลีไก่บอนชอนครับเป็นไง ฉ่ำๆฉ่ำๆน่ากิน กินแอมกับตัวพริก แล้วก็ กระเทียมนิดหน่อย บอกเลยว่าทีเด็ด ไอตัวหมูแล้วก็เนี่ยครับผักวันนี้ไปหาใบงามาทางพัทยาบอกเลยว่ามีคนเหมาไว้ก่อน เสียดายมาก ก็เลยจัดผักคอสมาห่อนิ่มๆครับผมกินผักคอสแล้วกัน ได้เหมือนกันนะครับผม มาครับมายั่วๆสุดยอด แล้วใครเนี่ย <laughs> โอเคครับผมดูหมูเราซื้อมา กินแค่ พอหายอยากนะครับผมมีความสุขนะครับ